สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามเช้าของวันที่ 21 กุมภานะครับ เป็นวันที่สดใสนะครับ เป็นวันทำงานอีกหนึ่งวันนะครับ เป็นวันอังคารนะครับ วันนี้เราจะพาเยี่ยมชมนะครับ สวนเกษตรพอเพียงในพื้นที่ประมาณ 50 ตารางวานะครับ 50 ตารางวาโดยประมาณมาชมเกษตร ของฝ่ายสื่อสารมณฑลทหารบกที่ 18 นะครับ ที่ได้ดำเนินการทำไปแล้ว แล้วก็ ล็อตแรกก็กินไปหมดแล้วนะครับ ก็มาชมบรรยากาศนะครับ ความเปลี่ยนแปลงนะครับ มาดู พืชผักผลไม้โดยรวมนะครับ มาชมนะครับ นี่สวยงามมากครับ ตอนนี้ผมก็จะแพนกล้องไปให้พี่น้องได้รับชม ช้าๆนะครับ แล้วก็จะ ไล่ชมทีละอย่างนะครับเนาะเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อแบ่งปันนะครับสวนเกษตรเล็กๆของหน่วยงานที่ทำงานนะครับ นี่ครับเรามาเบิง สะระแหน่นะครับสะระแหน่ที่เราปลูกใส่กระถางนะครับ เราปลูกใส่กระถางเด้อพี่น้อง นะครับผักขะแยะบ้านเฮานะครับงามบ่พี่น้องใส่ลาบใส่ก้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น นะครับ เป็นข่านะครับ ที่เรานำมาปลูกตัวนี้มะเขือสวยๆเลยนะครับมะเขือ เขือเด้อพี่น้องเด้อมะเขือสวยๆเลยครับออกดอกแล้วนะครับมะเขือ งามนะครับ พี่น้องก็แบ่งปันกันกินไปนะครับ ก็ใครหิวก็ผ่านมาก็มาแวะเก็บได้นะครับ นี่ พริกสดนะครับพริกสด พริกสดดกนะพี่น้องเด้อ พริกดก ตัวนี้ก็เป็นมะเขือนะครับมะเขือ ของเราก็ดกอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับไปแล้วนะครับมะเขือครับล็อตนี้มะเขือนะครับ ฝั่งนี้ก็มะเขือนะครับ นี่ครับสะระแหน่ที่ปลูกตะไคร้นะครับกำลังขึ้นนะครับ ผักแพรวนะครับ ผักแพรว นะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำหมักนะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อไว้ใช้นะครับ นี่ครับ หัวเชื้อ EM เอาไว้มาขยายนะครับ กากน้ำตาล หลายๆอย่างเรารวมกันแล้วก็เอามาไว้รดน้ำผักนี่นะครับ ก็คือปลอดสารพิษแน่นอนครับที่นี่นะครับ ก็มารับชมตัวนี้ก็เป็นผักกาดขาวเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งหนานนะครับนี่ครับสวยงามพอเราเพาะไว้กำลังขึ้นนะครับ พี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นมะเขือเหมือนเดิมนะครับมะเขือรอบนี้ฝั่งนี้จะเป็นมะเขือนะครับ พี่น้อง เป็นมะเขือครับกำลังหน่วยดกอยู่พี่น้อง จะกินน้ำบ่ทันนะครับ นี่ก็คือพริกนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับพริกเราก็ ต้นเล็กดกนะครับ ต้นไม่สวยเหมือนคนอื่นนะครับ แต่ว่าลูกดกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาอีกฝั่งนี้นะครับ มาฝั่งผีเข้ากับทำการ นะครับ ผักกาดเหมือนกันนะครับ นี่ครับขึ้น กำลังขึ้นนะครับ พี่น้อง ตัวนี้เป็น นะครับ ผักคะน้านะครับ คะน้ากำลังขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ โละแปลงผักชีออกนะครับ ก็กำลังพรวนดินไว้นะครับ จะลง ตัวนี้ก็ยังเป็นผัก ที่เราเอาไว้ครับพอได้ทานอยู่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับงามๆเลยพี่น้องเด้อ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นมะละพาเหมือนเดิมครับที่เรา ปลูกไว้ก็ยังมีให้กินอยู่นะครับ พริกสดนะครับ มะละพานะครับ นี่ห้อยเด็ดพี่น้องห้อยเด็ดจนเกลี้ยงเป็นแลนเลยนะครับ ไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ <coughs> สวยงามนะครับ พี่น้องเอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเฮ้านะครับ เป็นพื้นที่เกษตรพอเพียงของฝ่ายสื่อสารมณฑลทหารบกที่ 18 นะครับ พื้นที่ประมาณ 50 ตารางวานะครับ ประมาณครึ่งงานเนี่ยพี่น้องโดยประมาณนะครับ ก็ เอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเฮ้านะครับ ผู้ที่เขามารับชมขอให้มีความสุขในการรับชมนะครับ ชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ ชมเพื่อแบ่งปันนะครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขออนุญาต นะครับ จบคลิปนะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องบ้านเฮาสำหรับมื้อนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีอยู่ดีมีแห้งครับ สวัสดีครับผม